ก่อนที่จะไปดูนะคะ ขอให้กด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย กดหรือยังข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้กดหรือยัง ถ้าเกิดกดแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะกลับพบกันในช่องนุ่นตุเจเดบิวเดิมวันนี้เราก็จะมาอัปเดต skincare routine ของเราให้เพื่อนทุกคนดูนะคะว่าเราใช้อะไรกันมาบ้าง เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาเลย ก็จะมาแบบหัวเริ่มเหม่งขึ้นไปเรื่อยๆนะมันเริ่มขึ้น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 มาเรื่อยๆนี่ขนาดแบบยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนอย อันนี้มันจะเป็น antioxidant นะคะ ตอนนั้นที่เราเปิด unbox ไป เราทำคลิปเปิด unbox ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้มาแบบเยอะมาก เป็นคนที่ใช้เปลืองมากทุกคน เดี๋ยวจะฉีดให้ดูว่า เราใช้เปลืองขนาดไหน แล้วเราก็ใส่ EGF ของ Skin Active เข้าไปด้วย คือ EGF ตอนเนี้ยเราใช้มาได้ขนาดนี้แล้วอะก็คือมีความเยอะแล้ว1ใน 3 ของขวดแล้ว เราบอกได้เลยว่าไอตัวเนี้ยคือมันเป็น antioxidant ที่ดี แล้วพอใส่ EGF ลงไปอะก็คือแผลต่างๆ หายเร็วมาก มันเป็นอะไรที่ดีมากทุกคนอาจจะฉีดให้ดูว่าเราฉีดเยอะมาก เราฉีดเปลืองมาก บางทีทุกคนอาจจะไม่ต้องใช้เปลืองขนาดเท่าเราก็ได้นะ หลังจากนั้นตัวต่อไปที่เราจะลงนะคะก็คือเป็น Beta Gel DMK ตัวนี้ก็โอเคนะ มันช่วยทำให้ชั้นผิวเราแข็งแรงขึ้น แต่ว่าเราก็ไม่ได้ว้าวอะไรกับตัวนี้มากนะคะ ตอนแรกๆก็อาจจะว้าวอยู่ แต่พอใช้มาสักพักหนึ่งมันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าเกิดหมดก็อาจจะไม่ได้ซื้อซ้ำนะคะตัวนี้ ตัวที่ว้าวจริงๆ คืออันต่อมานะคะ เป็นแบบ Eminence Stone Cop ถ้าเกิดทุกคนแบบตามช่องเรามาจะรู้เลยว่า Eminence คือมีทุกคลิปจริงๆ ตั้งแต่ตอนที่ไปอยู่อังกฤษมั้งเราก็เริ่มใช้ Eminence ตั้งแต่ตอนนั้นเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือในระหว่างช่วงที่กลับมาประเทศไทยแล้วนะ อันนี้คือขึ้นขวดที่ 3 แล้ว ตอนที่อยู่อังกฤษก็คือแบบหมดไปเยอะมาก สิ่งที่ยังทำให้เราใช้อยู่เป็นเพราะผลลัพธ์ของมัน ผลลัพธ์มันแบบทุกคนก็น่าจะเห็นจากกล้องนี้นะคะ ดูผิวดิ อันนี้มันจะเน้นในเรื่องความกระจ่างใส ความขาว ความ bright นะคะ เราเคยใช้มาหลายอย่างแล้วแบบหลายยี่ห้อ วิตามินซีเอยอะไรเอยใช่ป่ะ เรารู้สึกว่า Eminence อะคือแบบเป็นอะไรที่เห็นผลได้ไว แล้วก็เห็นผลชัดเจนว่าแบบเฮ้ยกระจ่างใสขึ้นหน้าดู bright ขึ้น เป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่า Eminence อะเราชอบใช้อยู่ 2 ตัวนี้นะ ตัวอื่นเรายังไม่เคยลอง อันนี้จะเป็นไลโคไลรูแต่ว่าอันนี้จะเป็น Stone Cop นะคะ อันนี้จะเน้นในเรื่องแบบความกระจ่างใสความขาวไปเลย แต่ว่าตัวนี้คือตัวนี้มันจะมีเรื่องกระเข้ามาด้วย ตัวนี้จะช่วยกระมากกว่า แต่อันนี้คือจะเน้นขาว เราชอบทั้งสองอันเลย เราก็เลยแบบมีใช้แบบสลับกัน อันนี้หมดก็ใช้อันนี้ต่อ ประมาณนี้ คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยคือมันเป็นออร์แกนิกแบบสมุนไพรมาก กลิ่นมันก็จะมีความสมุนไพรสมุนไพรอยู่ ปกติเราก็จะใช้แบบ1 drop ไปเลย แล้วก็ทาทั่วหน้า ประมาณนี้เห็นป่ะ อันต่อมาที่เราชอบมากๆ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยเห็นผลที่สุดเท่าที่เราเคยใช้มาแล้วเป็นเรื่องรอยดำนะคะ อันนี้จะเป็นของ Dermaceutic Yellow Cream นะ คือตัวเนี้ยดีมากเห็นผลไว สุดๆก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดใครดูไลฟ์ของเราใช่ป่ะเราก็จะมีสิวตรงนี้ คือแป๊บเดียวก็หาย แล้วก็มีสิวตรงนี้ มีสิวตรงนี้ แล้วก็ตรงจุดเนี้ยคือเป็นมานานมากแรมปี เป็นแบบสิวที่มันขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีก เพราะตอนนั้นยังไม่เคยแบบลองใช้ EGF อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ มันก็จะแบบขึ้นที่เดิมซ้ำๆซึ่งเราก็จะแบบพยายามบีบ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 มันบ่อยมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบหายไปเลยหายไปเลย หน้าคือแบบเรียบเนียนเหลือแค่ตรงนี้นะคะ ที่แบบไปบีบเล่นใหม่ เราก็ทาไปแค่เฉพาะจุดคือแบบเล็กมาก อันนี้คือดูดิ ปริมาณในการทาก็คือเล็กมาก ตรงอื่นถ้าเกิดไม่มีรอยแดงหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องใช้นะ แล้วอันเนี้ยก็คือแนะนำให้ใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะว่ามันจะมีการผลัดเซลล์ผิวด้วย มันจะใส่พวก glycolic acid salicylic acid มาด้วย หลายคนอะไปซื้อตามเราแล้วก็แบบทักกลับมาบอกทุกคนเลยว่ามันดีมาก มีคนนึงเราจำได้เขาซื้อไปลองใช้ใช่ป่ะเขาบอกว่า 4 วันน่ะ หน้าก่อนหน้านี้เขาแพ้เหมือนแพ้ยาสระผมแพ้แบบสบู่อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ หน้ามันก็จะมีสิวเต็มเลยตามช่วงแบบบริเวณกรอบหรือว่าช่วงบริเวณพวกเนี้ยเขาบอกเราว่าเขาลองใช้ไป 4 วันคือแบบรอยดำก่อนหน้านี้ที่จะมีแบบทั่วหน้าเต็มหน้าเลยใช่ป่ะหายไป 90% คือแบบเราก็ดีใจนะเพราะว่าเราได้แนะนำสิ่งดีๆ แล้วก็หลายคนอ่ะชอบแบบทุกคนเลยก็ว่าได้ชอบตัวนี้กันหมดเลย หลังจากนั้นเราก็จะใช้ eye cream ตัวนี้ตัวเดิมเลยที่มันนานมากหลายคลิปแล้วก็ไม่เปลี่ยนเพราะอะไร เพราะว่ายังไม่หมดนี้จะเป็นของ Perricone MD เป็น eye cream ตัวนี้เราไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรมากนะ แต่ว่าคือตอนนั้นซื้อมาเยอะ ก็เลยต้องใช้ซ้ำวนไปนะคะ นี่แล้วก็จะแบบทาไปเบาๆนะคะ ส่วนใหญ่อะมันจะขึ้นเส้นลายประมาณนี้ แล้วก็จะทาแบบลงมาด้านล่าง แล้วก็หางตานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าใช้ครั้งแรกๆอะไรเงี้ย มันจะมีความแบบยิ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 บบ้าง เพราะว่ามันเป็นการผลัดเซลล์ผิวใช่ป่ะ มันมีแบบพวก lactic acid เยอะนิดนึง ครั้งแรกที่เราใช้มันก็จะมีความยิบนิดนึง แต่ว่าตอนเนี้ยเราใช้มาหลายครั้งแล้ว หน้าก็คือมีความเรียกว่าหน้าด้านไหม <laughs> นั่นแหละ ตอนนี้คือแบบไม่ได้รู้สึกอะไรเลย รู้สึกสบายผิวมาก เซรั่มเรามีประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้เซรั่มอะไรเยอะแล้ว ลืมตัวนี้ไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็น Biotash Intense Depigmentation Care นะคะ ส่วนตัวเราคิดว่ามันก็ไม่ค่อยได้แบบขนาดนั้นนะ <laughs> อันนี้คือตอนแรกเราซื้อตามมาดามเกียนมา แต่ว่าพอลองใช้แล้วโดยส่วนตัวนะ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น เราว่า Eminence Lycolite Root ถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆอะว้าวกว่าตัวนี้อ่ะตัวสุดท้ายของ Night Routine ของเรานะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยเป็นแบรนด์ไทยนะคะ เป็นแบรนด์ Edible อันนี้มันเป็น Cera Care นะคะ เป็น Moisturizer อันเนี้ยกลิ่นมันคล้ายๆกับDragon Blood ที่มันแบบทารอยปะหรือว่าทาสิวอะจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ากลิ่นอะก็คือไม่หอมเอาจริงกลิ่นคือไม่หอม ทางแบรนด์อะบอกว่ามันเป็นกลิ่นของ Tree Tea Oil นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเรารู้สึกว่า เราชอบนะ เพราะว่ามันเสริมชั้นผิวเราได้ดี มี ceramide ceramide คือสำคัญและจำเป็นต่อชั้นผิวหนังของเรามาก มันจะช่วยแบบเสริมชั้นผิวหนังเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้น พอผิวแข็งแรงขึ้นน่ะ สิวมันก็จะขึ้นได้ยากขึ้น เนื้อมันจะหนักๆหนาๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบให้มันแบบชุ่มชื้นแบบสุดๆ แล้วก็ต้องการความ glow เล็กๆ เราชอบแบบให้มันมี glow glow เงาเงาเราก็เลยไม่ได้ติดเรื่องครีมมันเนื้อหนักแล้วก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะแต่ผลลัพธ์คือโอเคเลยนะ อันนี้เป็นแบบแบรนด์ไทยที่เรารู้สึกว่าดี และตอนนี้ก็คือแบบ out of stock ไปแล้วนี่นะคะหลังจากที่ทาก็จะมีความแบบเห็นความเงาของมันปะก่อนหน้านี้มันจะไม่ได้เงาขนาดนี้พอหลังจากทามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เข้าไปก็คือมันเงามาก ถ้าเกิดใครที่หน้ามันผิวผสมแล้วต้องการเติมความชุ่มชื้นใช่ปะเราแนะนำ Forest Hya Logy ตัวก่อนหน้านี้ที่เราเคยใช้ไป แต่ว่าตอนนี้หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเดี๋ยวเอามาให้ดูเลยสภาพแบบหมดจริงๆนี่นะคะ ใช้แล้วชอบมากไม่อยากให้มันหมดเลยอ่ะเพราะว่ามันดีมากถ้าเกิดให้เลือกนะ2ตัวนี้เราชอบ Forest Hya Logy มากกว่า แต่ว่าข้อเสียมันก็มีเพราะว่าแพงแพงมากก็มีประมาณเท่านี้นะคะ วันนี้เราก็ได้ลองหลายอย่างเหมือนกันนะ แบบพวก Meso Aesthetic เราก็ลองแล้วก็มีตัวที่ชอบด้วย เดี๋ยวไว้จะมาเมาส์ดีไหมหรือไม่ก็เดี๋ยวเราไปไลฟ์ใน IG ดีกว่า แล้วก็ไว้ไปเมาส์กันใน IG ทุกคนอย่าลืมไปตามเรานะคะ noon.jrw ชื่อเหมือนกับ YouTube ช่องนี้เลย ไปตามกันได้ ไปเมาส์มอยพูดคุยกันได้ DM เข้ามาแบบพูดคุยกันเราเหงา ถ้าเกิดใครอยากให้เราลองสกินแคร์ตัวไหนหรืออะไรพวกนี้ก็คือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย อยากให้เราทำคลิปวิดีโออะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เหมือนกันนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนสามารถหน้าใสได้แต่ว่าต้องบำรุงผิวดูแลหน้าเราให้ดีนะคะ วันนี้ก็ไปกันแล้วค่ะบ๊ายบาย